อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้กีวันรักแม่นะครับ
<laughs> วันแม่รักแม่นะครับ
รักแม่รักแม่นะครับ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
วันอะไร
วันนี้
วันอะไร
วันนี้
วันนี้วันอะไร
วันไหน
วันนี้ไงวันอะไร วันนี้วันอะไร วันนี้วันแม่เปล่า
นอนดีกว่า นะ
วันนี้วันแม่เปล่า นี่วันแม่เปล่าลูกฮะ
วันแม่บินตก
แล้วก็อะไรต่อนะ รักแม่เหรอ
รักแม่บิน
รักแม่ปิ่นเหรอ
ไอ้ก็บินจะคอย
เอาจุ๊บจุ๊บด้วยเร็ว
จุบ จุบ จุบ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 
เอาเร็วดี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  เอาใหม่ สวัสดีวันแม่ เอาหนึ่งสองสาม เอาอดวันนี้อดได้รถไฟแล้ว อดได้รถไฟแล้วแหละเอาเอาดีดี หนึ่ง สองสาม
วันนี้เป็นวันแม่คะ
พูดดีๆ เอาดังๆชัดๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดัง
สวัสดีครับ
ๆดังกว่านี้
สวัสดีครับ
ดังกว่านี้
สวัสดีครับ
เอาดังสุดๆ เอาดังที่สุดในโลก วันนี้ เป็นวันอะไรลูก เป็นวันแม่ไหม รักแม่ไหม มากๆไหม ที่สุดเลยไหม ป๊าป๊ากับแม่รักใครมากกว่า อ๋อรักสองคนเลยเหรอ
ใช่
<laughs> เจ็บคอแน่มึงอะ
ไม่ได้จีบเลย
เออเดี๋ยวก็รู้
เก่งเก่งเก่ง